Search Chromed Chest เพื่อนๆจะต้องเปิดกล่องโครมจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ กล่อง กล่องโครมปกติทั่วไปนะคะ สามารถหาได้จากเมืองที่มีการติดเชื้อโครมไปแล้วนะคะ เมืองไหนที่โครมลามไปถึงเนี่ยก็แปลว่ามันจะต้องมีกล่องโครมอย่างแน่นอน บางเมืองนะคะ มันก็จะมีโครมลามไปแค่ครึ่งเมือง โซนที่เป็นพื้นที่โครมเนี่ย กล่องโครมมันก็จะเป็นหน้าตาเงินเงินวิบวับวิบวับแบบนี้ วิธีการง่ายๆที่จะเปิดหาให้ได้เยอะๆ ก็คือเอา Chrome Splash เนี่ยนะคะ ไปปาใส่กล่องธรรมดา แล้วก็มันจะกลายเป็นกล่องโครม เพื่อนๆก็ไล่เปิดนะคะ เราสามารถหา Chrome Splash ได้จากการซื้อจาก เอ็น พี ซี จากการทุบ Object พวกนี้นะคะ หรือว่าบางทีเราก็เดินเจอที่มันวางที่พื้นก็มีเหมือนกัน แต่ว่าใส่ว่าการไปทุบในพื้นที่ที่เป็น Chrome Area นะคะ แล้วก็เอา Chrome Splash มาปากล่องทองมันจะง่ายกว่านะ Chrome Chest นะคะ ก็คือกล่องที่เป็นกล่องสมบัติเท่านั้นนะคะ พวกกล่องแดง กล่องกระสุนที่เคลือบเคลือบโครมเนี่ยจะไม่นับให้นะคะ ก็อย่าลืมว่าต้องเปิดได้เฉพาะกล่องนี้ส่วนกล่องแรที่มันเป็นกล่องน้ำเงินนะคะ ปาโครมแล้วได้ไหมไซไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ต้องลองดู อุ้ยเจอลามะในจอด้วย ใครที่หากล่องไม่ค่อยเจอนะคะ สามารถใช้วิธีการเปิด Visualize Sound Effect ไปที่ Setting Audio แล้วก็ตรง Sound ตรง Visualize Sound Effect นะคะ ปรับเป็น On Apply เราจะเห็นสัญลักษณ์กล่องบอกทิศทางแบบนี้ค่ะ ขึ้นที่หน้าจอ หรือว่าบางทีศัตรูยิงกันเราก็ได้ยินด้วยนะคะ มันจะขึ้นแบบหน้าจอรอยเท้าอะไรพวกนี้บอกหมดเลย อันนี้จากกล่องธรรมดานะคะ ปา Chrome Splash เข้าไปหนึ่งขวด เห็นไหมคะ มันเปลี่ยนเลย ก็จะนับให้ใน quest แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆโชคดีนะคะ ไม่เจอคนเท่าไหร่ในเมืองเนี่ย เราสามารถตี Chrome Splash เก็บไว้เยอะๆ แล้วก็ไปปาใส่กล่องทอง ทำไปทำมาแป๊บเดียวนะคะ ได้แบบ สิบ กว่าอัน ตาแรกที่ใส่ทำเนี่ยค่ะ ตาเดียว สิบเจ็ด อันค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีกุญแจพอเปิดวอลนะคะ เพื่อนๆก็มาเปิดได้เลย พอเปิดเข้าไปแล้วนะคะ ก็เอา Chrome Splash เนี่ยปาเข้าไปข้างในก่อนที่จะเปิดกล่องทองทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้ไล่เก็บเยอะๆ แต่อันนี้เนี่ยโหดูความซวยของทรายนะคะ อุตส่าห์หากุญแจมาเปิดได้ เจอตี้ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กะว่าจะปาเข้าไปแล้วก็ขอเขาเปิดสักกล่องสองกล่องนะคะ แต่แบบโหดุมาก ไม่ให้เลยค่ะ <laughs> Donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Wallet พร้อมเพย์ หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือน ลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ